สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูรถเมล์ในกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ วันนี้ครูรถเมล์จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวให้สัมพันธ์กับอุปกรณ์ ซึ่งอุปกรณ์ของเราวันนี้ก็คือขวดน้ำนะคะ ให้นักเรียนเตรียมขวดน้ำทั้งหมด หก ขวดนะคะ อ่าพร้อมแล้วเราไปดูกิจกรรมกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวให้สัมพันธ์กับอุปกรณ์นะคะ จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อขาของเราให้แข็งแรง ฝึกประสาทสัมผัส ฝึกสมาธินะคะ ให้เด็กๆดูกิจกรรมตามคลิปที่คุณครูได้ส่งให้แล้วฝึกปฏิบัตินะคะ และอย่าลืมอัดคลิปให้คุณครูดูด้วยนะคะ และไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ